สวัสดีค่ะ ช่องจีนที่รักของฉันมาแล้ว หากย้อนเรื่องราวข่าวของจ้าวลู่ซือนะคะ แฟนๆเนี่ยจะทราบดีว่าตอนที่จ้าวลู่ซือป่วยหนักเนี่ย เธอเนี่ยได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกเลยนะคะ ว่าได้เข้าโรงพยาบาลปลายปี 2024 ด้วยอาการหนัก กล้ามเนื้ออ่อนแรง กินไม่ได้ เดินไม่ไหว มีทั้งซึมเศร้า วิตกกังวล และโรคคอนเวอร์ชันที่ส่งผลต่อระบบประสาทโดยตรง แต่แทนที่นะคะบริษัทเนี่ยจะมาดูแลกลับบังคับให้เธอเนี่ยรับงานต่อ ปล่อยข่าวว่าเธอแกล้งป่วยไม่ช่วยค่าเสียหายจากงานพรีเซนเตอร์ที่ถูกยกเลิก และยังถอนตัวจากความรับผิดชอบทุกอย่าง จ้าวลู่ซือนะคะยังบอกอีกว่าทางต้นสังกัดเนี่ยได้ถอนเงิน 2.5 ล้านหยวนจากบัญชีสตูดิโอของเธอโดยพลการ และปล่อยให้เธอเนี่ยต้องจ่ายค่ารักษาและค่าชดเชยเองทั้งหมดนะคะ จ้าวลู่ซือเนี่ยออกมายอมรับว่าเคยถึงขั้นเนี่ยพูดว่าอยากลาออกจากวงการ เพราะถูกบีบทั้งสภาพจิตใจและการเงิน และต่อมานะคะทางต้นสังกัดเนี่ยนะคะ ก็ได้ออกมาแถลงนะคะ โดยระบุเพียงว่าตกใจมาก และปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยอ้างว่านะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามสัญญา ยืนยันว่าการถอนเงินคือขั้นตอนปกติของบริษัท และเตือนให้นักแสดงระวังคำพูดในที่สาธารณะ แต่ไม่ได้ตอบชัดเจนนะคะถึงประเด็นการดูแลเรื่องป่วย การบังคับทำงาน และการข่มขู่ ขึ้นบัญชีดำ จากนั้นนะคะ ซีรีส์เกมรักในเงาลวงนะคะ ก็ได้ถูกดอง พอลงฉายเนี่ยก็ไม่ถูกโปรโมท แต่ผลคือกลับดังระเบิดเลยนะคะ ซึ่งเนี่ยลือกันหนักว่าเป็นช่วงที่ต้นสังกัดเนี่ยมีปัญหากับจ้าวลู่ซือทำให้จงใจลดการโปรโมทลง เพื่อบีบเธอนะคะ หลังสู้ยืดเยื้อกันมานาน และแล้วนะคะจ้าวลู่ซือนะคะก็สามารถ ฉีกสัญญาออกจากต้นสังกัดเดิมได้สำเร็จ แม้สัญญาเดิมนะคะจะผูกมัดถึงปี 2027 ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าปรับ 400 ล้านหยวน ตามที่ค่ายเนี่ยเคยขู่และพยายามเรียกก่อนหน้านี้ ถือเป็นการหลุดพ้นแบบไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว แถมยังขึ้นสถานะใหม่ใหญ่กว่าเดิม จ้าวลู่ซือนะคะได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดใหม่ เป็นเวลา 5 ปี ถือว่าเป็นการย้ายค่ายแบบ ล้มกระดาน มีข้อตกลงนะคะว่าเธอเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาและพี่เลี้ยงให้เทนนี่ 2 ปี เพื่อวางรากฐานด้านดาราในเครือ สตูดิโอส่วนตัวของเธอเนี่ยก็กลับมาออนไลน์อีกครั้ง พร้อมลบชื่อ ของต้นสังกัดเดิมออกจากโปรไฟล์ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ล่าสุดนะคะมีข่าวนะคะออกมาว่า ต้นสังกัดเก่าของจ้าวลู่ซือนะคะกำลังพังยับเลยนะคะ แบบเห็นภาพเลย เพราะว่าผู้ถือหุ้น5รายเนี่ยถอนชื่อออกจากบริษัทพร้อมกัน กรรมการหลายรายเนี่ยลาออกต่อเนื่องนะคะ และมีกระแสลือว่าบริษัทเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะล้มละลายได้ เพราะสูญเสียศิลปินที่ทำเงินเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ และเสียความมั่นใจจากทั้งวงการเลยก็ว่าได้ ด้านพวกชาวเน็ตจีนนะคะ ก็พากันแซวว่า ตอนอยู่เนี่ยไม่ให้คุณค่า ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆนะคะ มีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ